เดชะ พระบรมราชินีนา พระบรมราชนนี พันปี หลวง 88พระชันษาไทยทั้งปวง อาศิรวาทแม่หลวงจอมไทยราชินี สี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิริกิติ์พระแม่ฟ้า เกียรติกองลาบาร มี น้อมสดุดี องค์สมเด็จพระราชินี วโรกาสดิถีสุภผลมงคลนี้แล้ว สถาปนา เฉลิมพระเกียรติยศเพลิดแพรว สนองพระคุณแก้วเฉลิมพระนามาพิไทย ใบบุญของชาติข้าพระบาทภูมิใจ รวมรัฐสมัยใต้ร่มฟ้าจังแม่นนี้ คู่บุญญาพระบารมีองค์ภูมิพล นับว่าเป็นบุญล้นเกิดอยู่บนผืนแผ่นดินไทย สายพระเนตรเมตตาสองทอดยาวไกล เหนืออีสานกลางใต้ เสด็จไปเยี่ยมไทยพี่น้อง สองพระบาทยองเสด็จทองทั่วธานี ปริกปืนพื้นแผ่นดินถิ่นทุรากันดาร พระราชกรณียกิจนานาประการ พระราชทานดำริโครงการเพื่อพัฒนา ศิลปาชีพหัตถกรรมฝีมือล้ำค่า ส่งเสริมภูมิปัญญาสร้างอาชีพให้ราษฎร อ่อนสอนเด อ่อนสอนเด พระปรีชาสามารถ ทั้งศิลป์และศาสตร์ประกาศก้องโลกลือชา สง่างามสมพระบรมราชินีนาถ ของข้าช่วยราชบังคมบาทบรมสี ป่ารักน้ำทั่วเมืองสยามอยู่ดีกินดี ใสเหลื่อมดังมานีบุญไทยมีคักแท้ เด ใสงามงามแช่หนอ น้ำพระทัย พระเมตตาเติมใจ ลูกหลานไทยได้เพิ่งบุญ เทิดพระคุณล้นจะเริ่มประชนมาบานสา12 สิงหาปวงประชาสดุดี ตั้งตารอคอยเฝ้าชื่นชมพระบารมี น้อมกล่าวอัญชุลีพระพันปีหลวงปวงไทย ไตรรักดลพรมงคลอาราธนา สมเด็จพระแม่ฟ้า เจริญมันพันวาสา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผ่องไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพียงใจถวายพระพร จุดเทียนชัยสว่างไสว ทั่วไทยนคร ข้า พระสกนิกร ถวายพระพรชัยมงคล พรประเสริฐจงมาช่วยอำนวยพล กระเสมสุขสำราญโลก พระพันปีหลวง ของปวง เจ้า ไทย